ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ เราจะมาสาธิต การใช้นวม อย่างถูกวิธีนะครับ เพื่อจะให้สมาชิก ได้ดูได้เห็นกันนะครับเอาก็ใครนะ ใครนะใครนะ การการใส่นวมนะครับ เราจะครอบครอบตอเลยนะฮะครอบตอลงไปเลย เห็นตอไหมตอนี้ยาวประมาณหนึ่งเซนเอ้ยหนึ่งนิ้วครับหนึ่งนิ้ว เราก็ครอบไปเลยนะครับ ครอบไปเลยการรัด การรัดเราต้องบีบให้แน่นนะครับ บีบใช้สองนิ้วใช้สองนิ้ว สองนิ้วนี่บีบนะฮะข้างใต้และข้างบน บีบให้แน่นแล้วเราก็รัดเลยครับ นี่ก็จะอยู่ครับแน่นมาก เดินได้ลองลองอีกข้างนะครับอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งเราก็ครอบเลยนะครับ ครอบต่อไปเลยนะ ครอบเราก็บีบเหมือนเหมือนกันนะครับ บีบแล้วก็รัดเลย ก็แน่นทั้งสองข้าง นะดูนะครับ ส่วนนี้มันไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะครับสมาชิกทุกท่านตัวตรงนี้มันเป็นซอฟต์มากนะครับมันจะไม่กระแทกนิ้วนะฮะมันเป็นยางนิ่มๆ ตรงก็ ก็ก่อนนวมก็พัน พันก้อยหน่อยก็ดีนะครับ ครับเห็นไหมครับ ถ่ายข้างบนถ่ายข้างบน ลักษณะนวมแบบนี้นะฮะ วิธีการการ เราเราเราทำการนวมเสร็จแล้วนะเราแกะออกมาเลยครับ ใส่นวมต้องดูนะครับดูส่วนนี้นะครับ ต้องให้ กันกระแทกกันกระแทกชั้นในนะครับให้อยู่ ให้อยู่ในในส่วนประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะ ทำการนวมนะครับเนี่ยนะครับเราบีบ บีบแบบนี้เลยนะฮะ ต้องดูนะครับอย่าให้อย่าให้ อย่าให้เดือยเลยอย่างนี้นะ <laughs> ต้องแค่นี้นะครับ มันจะไม่ทะลุครับมันจะเป็นแผ่น ที่เหนียวมากๆครับ ครับ ไม่โยกหรอกครับ ลองดูได้นะฮะ ปิดเลย